ลงคลิปด้วยครับรอรีวิวนานและ <laughs> โอเคผมก็ว่าอยู่ทำไมผมว่างๆวะลืมนะครับโอ้โหขอโทษทีขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปรีวิวให้นะเพราะว่าลืมกูก็ว่าอยู่ทำไมวันนี้กูว่างๆวะโอเค มาลืมนะครับมาดูซิสำหรับคนที่จะทำจี้แปนนี้นะครับมาดูรีวิวกันว่ามันดียังไงนะครับและเอาไปใช้กับตัวอะไรนะก็ วันนี้ที่เราจะเอามารีวิวจะเป็นดาร์กอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนนะครับคือใครที่ทำเวอร์ชั่นธรรมดาไปแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ต่างกันไม่มากต่างกันแค่ 2% เองนะครับไม่ถึงกับ 5% นะถ้า 5% นี่ผมว่าน่าสนใจกว่านี้แต่ถ้าใครมีอันเก่าแล้วไม่ต้องทำก็ได้นะมันเพิ่มมา 2% เองไม่เห็นคุ้มเลยนะครับ มาดูกันสำหรับวันนี้นะจะเล่นกับตัวซัมเมอร์นะครับ คือต้องบอกอย่างงี้แปลนลาดตระเวนอ่ะมันเหมาะกับตัวอะไรใช่ไหม มันเหมาะกับหนึ่งเลยแน่ๆมันเหมาะกับตัวที่ ตัวละครที่ไม่มีสร้างเมืองนะครับอย่างซัมเมอร์มันไม่มีแปลนมาให้ใช่ปะ แล้วก็2มันเหมาะกับ ตัวที่เน้นกลับเมืองได้นะครับ combo กลับเมืองไม่ว่าจะกลับเมืองไปดูดกลับเมืองไปเชิด กลับเมืองไปเชิญอย่างเงี้ย ควรที่จะใส่ไอ้นี่ไปนะครับเพราะ อันนี้มันจะ combo กับแปลนเลยนะครับก็คือ 55% เนี่ยเพิ่มค่าพลัง2เท่าและย้ายไปพื้นที่ของฉันนะครับ คือถ้าแปลนออกเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะได้กลับเมืองเลยทันทีนะผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและเหมาะกับซัมเมอร์อย่างมากนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเซตที่ผมจะเอาไปเล่นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น หมวกอวกาศไทเทเนียมที่จริงดาร์กผมอยากทำอยู่นะ แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันต่างกันแค่ เต๋าแตกเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ 3% คือผมรู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยคุ้มที่จะทำใหม่เท่าไหร่นะเพราะผมเน้นคุมเต๋าเว้ยผมไม่ได้เน้นให้เต๋าแตกนะครับเพราะ เวลาซัมเมอร์ฆ่าเขาอ่ะมันไม่ทันเต๋าแตกหรอกมันตายก่อนนะครับคือผมไม่เห็นความจำเป็นอันนี้เท่าไหร่นะเน้นแม่นไว้ก่อน และต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนนะครับสิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้แล้วก็จะเป็น Limited Edition นะครับ บัตรเชิญกุหลาบต้องสาบอันนี้ ค่อนข้างโกงนะครับแต่ผมไม่รู้ว่า 55% เนี่ยมันก็ออกไม่ค่อยดีนะเท่าที่เล่นมา แล้วก็ร้านโดนัทในหมู่บ้านนะครับสำหรับเซตนี้เล่นกับซัมเมอร์นะไปดูซิว่าเซตเก่ากับเซตนี้อันไหนมันดีกว่ากันนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเซตนี้จะได้เปรียบกว่าหน่อยๆนะ ด่านที่เราจะเล่นก็เป็นด่านโดนมาสเตอร์แล้วกันนะครับเพราะว่าซัมเมอร์มันถนัดด่านนี้ไปเลย เจอไก่เราจะไม่นับนะเจอไก่ผมจะตัดข้ามเลยนะครับเราจะเจอแต่พวกเทพๆนะ แม่ มาดูซิว่า เซตนี้นะครับแปลนใหม่มันจะออกดีแค่ไหนนะครับและจะกลับเมืองดีไหมนะ มันจะกลับเมืองดีเท่าไอ้บัตรเชิญกระต่ายกระโดดหรือเปล่านะ เพราะปกติเวลาผมใช้กลับเมืองผมจะใช้เป็นบัตรเชิญกระต่ายกระโดดมากกว่า แต่อันนี้ก็ ประหยัดของดีนะครับแต่ข้อเสียของมันคือเมืองมันจะค่อนข้างถูกนะเมื่อเทียบกับแปลนเรือวาร์ปที่ผมเคยใช้อ่ะเจอมาเป็น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คีมุนนะครับ เฮ้ยไม่กากไม่กากมันใช้อะไรอะ อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนรเทศเว้นที่แล้วนะครับโอ้เป็นจี้เทียนหนึ่งอะนะไหนมาดูดิว่าแปลนใครมันจะออกดีกว่ากันนะของเราดาร์กอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนเลยนะเว้ยโอ้โหเราได้เล่นเป็นคนที่สองนะครับค่อนข้างเสียเปรียบนะ
มาเล่น line เกมเศรษฐี
บางคนอาจจะบอกว่าการเล่นคน2เนี่ยมันได้เปรียบนะครับแต่สำหรับ e summer เนี่ยผมบอกเลยว่าการเดินคนแรกได้เปรียบนะครับ อ้าวกูเป็นประเทศมึงโดดอีกทีดิ อันนี้เราอาจจะโดนลายวิกตอรี่ได้เลยนะครับ มันเอารองเท้า drop dimension มาด้วย โดนวิกได้แล้วเอ้ามึงวิกไม่ได้มึงโดดไม่ได้อ้าวน้อง เดินมาข้างหน้ากูดิมึงโดนแน่นะครับ เอามันไปข้างหลังโอ้โหอย่างนี้เราเล่นยากแล้วนะครับ อุ้ย มันรู้ว่า มันจบไม่ได้ครับมันเลยเอาโล่มาไม่เป็นไร12ให้ได้นะ
12
มา12ได้แล้วเราก็จะดูดมันแบบสบายใจแล้วนะครับ แปนอย่าเพิ่งออกตอนนี้ มันจะออกตอนนี้นะครับ12ให้หน่อยโอ้โหชิบหายแล้วตายนะครับตายเราตายแน่ เราตายแน่
โปรดเลือกพื้นที่
กลับเมืองออกแต่ ดูดมันยังไงก็ไม่ตายนะครับผมจะกลับเมืองแล้วกัน เฮ้ยมันมีในประเทศเหมือนกันน่ะ
โปรดเลือกพื้นที่
ปื๊ดดูดไปนะครับ เชิญมา โอเคมันโดดมาหาเราแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
เราไม่กลัวนะครับมันโดดอีกไม่ได้นะครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว มึง12ไม่ได้12ติดแลนด์มาร์คกูเอาดิ เอาดิ2ก็ไม่ได้อะ เอาได้ทีเดียวนั่นเท่านั้นเลยน้องพี่มันโหดเดี๋ยวตาเราโดดบ้างนะครับ ผุดขึ้นมาเมืองอ่ะ
ตาฉันแล้ว
ตาเราโดดแล้ว ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกพื้นที่
โอเคเราต้องดูดมันให้ได้นะไม่งั้นเราจะโดดไม่ได้นะครับโอ้ชิบหายแล้ว โดดไม่ได้นะครับ ไอ้เหี้ย12กลัวมัน10ไปเลย กูไม่น่าโดดลงตรงนี้เลย ลองเสี่ยงดูว่าหมวกกูมันแม่น นั่นแหละแปลนเราดูดิจะออกไหมนะครับ
เสี่ยงดวง
ถ้าแปลนเราออกในประเทศทำอะไรซัมเมอร์ไม่ได้นะ เป็นไงหูแปลนออกดีนะครับกดทีเดียวติดเลย
โปรดเลือกพื้นที่
โอ้ทำไมกูไม่ดูดมาช่องนี้วะ
ตาฉันแล้ว
2สวย
2
ออกอีกเป็นไงโอ้โหแปลนออกโคตรดี
โปรดเลือกพื้นที่
โดดมา โอ้โหป้องกันกี่เปอร์เซ็นต์วะ40โอ้โหแย่แล้วเราโดดไม่ได้นะครับ เราต้องก้าวอ่ะ เราต้องสาบมันก่อนนะโดดไปสาบมันเลย จะโดดไปสาบมัน
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
สวยอย่างเงี้ยติดแน่นอนอย่างนี้คือเราโดดได้แล้วใช่ปะ จี้มันไม่ออกครับ
โปรดเลือกพื้นที่
โดดมันมา เราได้กลับเมืองไหมนะ อ้าวยังไงยังไง ยังไงโอ้แล้วกูมายืนอยู่ข้างหน้ามันโอ้โหไอ้เหี้ยฉลาดหรือฉลาดวะเนี่ย โอ้ผมไม่น่าเลยนะ แทนที่จะโดดไปที่อื่นแม่งโดดมาอยู่ข้างหน้ามันบ้าปะเนี่ย
12
กูมีการเอฟเฟกต์อันตรายน้อง2ครั้งหมดแล้วนะ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
งานนี้ก็ถึงคราวชิบหายแล้วนะครับผมบอกไว้เลยแต่มัน 12กลับมาหาเราไม่ได้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
คือมันต้องเดินข้างหน้าอย่างเดียวมัน12แล้วค่อย11อันนั้นถึงจะฆ่าเราได้นะครับแต่ดูดิว่ามันจะเล่นยังไงนะผมกลัวมันทอย10มากตอนนั้น นานผมว่าแล้วว่ามันต้องเล่นแบบนี้แล้วมันจะทอย11นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันจะทอย11เลยนะ หมวกมึงไม่แม่นขนาดนั้นหรอกมั้ง กูว่าแล้วว่าหมวกมึงต้องไม่แม่นมึงโดดไม่ได้มึงโดดไม่ได้ มึงโดดไม่ได้ โอ้ยไอ้เหี้ยในประเทศกูหมดเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
หรืออะไรวะ โอ้แย่แล้วนะครับต้องเบิ้ล2ว่ะ2กด โอ้โหไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงจะไม่แม่นให้กูนะครับ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ไอ้เหี้ยโลกูแตก โลกูแตกอะไรอ่ะ
ไม่นะ
อ๋อโดนเต่าแตกมัน
ยึดเมืองได้แล้ว
ช่างแม่มันนะครับโดดไป
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
12ถ้าใช้คู่ขี้ผมกลัวมัน10อะ12
12เสี่ยงดวง
มา มีโอกาสที่มันจะติดกุหลาบเรานะครับเพราะว่าเชิญเราออก โอ้โหทำไมป้องกันมันดีจังอะ ไม่ติดกุหลาบนะครับ โดนนี่
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกพื้นที่ World ครับ
5 ล้านไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยสิข้อเสียของมันคือ เมืองมันจะถูกนะครับ
เจ๋งอะตาฉันแล้ว
11ดิ
9
9ก็ได้
โปรดเลือกพื้นที่ World ครับ
อย่าบอกออกอีกนะไอ้เหี้ย ออกอะไรบ่อยจังอะ
เจ๋งอะ
เอาแล้วไม่ตัดการ์ดมันล่ะ โอ้มันทอยหลังมาตบเราเลยนะครับชิบหายแล้ว โอ้โหกูโดนนะครับกูโดนอันนี้กูโดนแล้ว
12 เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
แม่เราโดนนะ
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เท่าไหร่วะ
ใช้การป้องกันนะ
โอ้โหแพงยังไง
ใช้การป้องกัน
โอ้เราแพ้นะครับตานี้เห็นไหมถ้าเมืองมันถูกมันก็ฆ่าเขาไม่ได้นะ
7
อ้าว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 ไอ้เหี้ย
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลัง
โอ้มันได้การลอยเหี้ยเอ้ย
ไม่
ตายนะครับ แม่งฆ่าเขาไม่ได้
เกือบชนะแล้วเชียว
เห็นไหมอีนี่มัน อย่าไปหาทำนะครับตอนเนี้ย เอาใหม่ดิ โอ้ฆ่าเขาไม่ตายเฮ้ยเอ้ยเจออะไรอีกอะเอลโลนี่ไม่ไก่นะครับตัวเนี้ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ดูจากสีผมแล้วมันเติมมานะเห็นไหมไม่ไก่นะไม่ไก่นะเซตนี้ไม่ไก่นะกูโดนวิกแน่เลยสัตว์กูขอก่อน
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยมาเล่นlineเกมเศรษฐี
เออ ไม่มีกันวิกอีกโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงถอนหายใจทำไมตัวกูกากกว่ามึงเยอะครับ
4
สาดเมืองไปเลยนะ
พิเศษ โปรดเลือกพื้นที่
มันมีเมืองผุดอีกโอ้ เฮ้ยที่จริงเราน่าจะทอยเบิ้ล2นะไอ้เหี้ยไม่เบิ้ลอีกโอ้โหโดนอีกเงี้ยแต่แปลเราออกดีมากนะครับสร้าง 2ทีติด2 ตีเลย
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
และเหมือนจะได้กลับเมืองเลยนะ แต่เมืองมันผุดดีมากนะมันก็จี้ใหม่เหมือนกันนะ มาเราจะโดดนะเราโดดไปไหนดี ผมคิดว่า ตรงนี้ดีกว่า
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหมันสร้างแลนอีกไอ้เฮ้ยเมืองผุดอันนี้ผุดดีจังวะกี่เปอร์เซ็นต์ 50% เองไอ้เหี้ย ถ้าแม่งผุดดีเกินนะครับ กูมีเนรเทศไอ้สัตว์ มึงใจเย็น
เสี่ยง
ดูดิเมืองผุดกูก็50กู55ด้วยอ่ะออกไหม55 ออกอยู่นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แหมอย่าเพิ่งน้อยใจ
12
มึงจะไปไหนมึงโดนเนรเทศไปดิ นะครับไป12โอ้โหมึงทอย12ไม่เป็นเลยไงเนี่ย แม่งเอ้ยโอ้โหไม่ออกอีกผู้สามันพลาดแล้วนะโอ้โหมันออกมาเบิ้ล12โอ้โหตัว
ชั่นพิเศษ
โอ้กูโดนบังคับแพ้อีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยแปนมันไม่ออก
2
รอบนี้น่าจะออก เอาแปนมันไม่ออกโอ้โหเทิร์น2หรืออย่างวะเนี่ยไอ้เหี้ย 85% ไม่ออก
5
อ้าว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 โดดลงมาทำไม
ตาฉันแล้ว
อุ้ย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 เอาไงดีอะ12เออรอบนี้ให้ได้นะมึง
12ใช้การป้องกันนะ
7 ล้านจัดไป
ไม่
มันตกใจมันเหวออะไรวะ
ยึดเมืองได้แล้วโปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
มันเหวอแปลนมันไม่ออกอ่ะ ไถออกไปนะครับ
ตาฉันแล้ว
12ไป หมวกไม่ค่อยออกเลยวะ
12 เสี่ยงดวง
บางคนสงสัยนะครับเมื่อกี้ทำไมผมไม่ทอย2เพราะว่าทอย2เราจะไม่ได้กลับเมืองนะครับเราจะดูดมันได้น้อยไอ้เหี้ยดูดกูไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
โดนไปดิ โดนไปนะครับ มันมีป้องกันอะไรอีกไหมมันยังมีหมวกอีกเหรอ
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
ดูดติดไหมเนี่ยติดว่ะ
ตาฉันแล้ว
ตายนะครับทรงนี้9ไป
ใช้การป้องกันนะ
7 ล้านจิบจิบว่ะ
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้วโปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
เอาให้มันแพงๆเลยนะครับตัดการ์ดเราออกดีอยู่แล้วหรือมันมีการ์ดร้อยวะ มันอาจจะมีการ์ดร้อยนะ โดนตัดไปโอ้โหจ่ายมาเลยเป็นไงอันนี้สงแปลนเรากลับเมืองก็ดีนะครับ
ฉันคือสุดยอดนัก
กลับเมืองก็ดีสร้าง land ก็ดีใครที่กำลังทำอยู่นะครับก็ แนะนำเลยแปลนเนี่ยถือว่าผมว่ามัน เป็นแปลนที่แทบจะดีที่สุดแล้วขาดแค่คุณไปหาออฟคูณเมืองมาใส่ให้มันนะ โหดแปลนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อออฟคูณเมืองมาให้มันละ โอ้โหตัวสุดท้ายนะครับมาตาสุดท้ายแล้วเจอเป็นยอมลานะมาดูดิว่าแปลนเราจะแก้สถานการณ์ยอมลาได้ไหมยอมลานี่ผมขอเดินก่อนได้ไหม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
ซัมเมอร์เดินก่อนจะได้เปรียบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเดินก่อนมันได้เปรียบยังไงนะ
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
คราวนี้ต้องดูก่อนว่าเขามีอะไรบ้างเอ้ยเขามีเนรเทศว่ะจังไรแล้ว เราต้องทอย4
4
แล้วเบิ้ล2ให้ได้นะครับถ้าเบิ้ล2ไม่ได้เราตายเอง
ฉันแล้ว
เบิ้ล2สวย อันนี้คือ step ไปสู้กับยอมลานะครับ
ตาฉันแล้ว
แปลนไม่ออกไม่เป็นไรแต่โล่เราชาร์จครั้งเดียวใช่ไหมแล้วก็ทอยเบิ้ลอีกครั้งให้เราลงคุกนะครับเพื่อที่เราจะได้โล่อีกขั้นหนึ่ง
12หยุดฉันแล้ว
น่า ชาร์จโล่โล่ไม่ออกนะครับ12ไปก่อน ต้องหาจุดยืนที่แบบดีนะครับโล่ไอ้โดนนี่ใช้2อันได้ไหมไม่ได้เหรอ
12 พิเศษ
สวย
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
ปื๊ด คราวนี้เราก็ยืนรอความตายเลยครับไม่ต้องโดดนะไม่ต้องโดด
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
มันมาแล้วนะครับ อย่าออกอย่าออกอย่าออกโอ้โหมันออก
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้มันโดดทีเดียวโล่กูหมดเลยโอ้โหมีดูดอีก ไอ้เหี้ย ตายนะครับ โอ้ตายตาย ตาย
4
ตายตาย
ใช้การ์ดป้องกัน
ขังคุกกูอีกโอ้ ไอ้เหี้ยกูน่าจะเอาการขังคุกมานะครับของซัมเมอร์ ผมลืมดูจี้มัน
ไว้ใช้ที่หลัง
กูเอาการเอฟเฟกต์อันตรายมากันอะไรว่ายอมลา
พิเศษ
มัน โอ้แพ้นะครับไป ยังไม่ได้โชว์อะไรเลย แต่แปนก็ถือว่าออกดีอยู่นะ
ชนะแล้วเชียว
ใครที่กำลังตัดสินใจทำก็รีบทำเลยนะครับขอโทษที่ลงรีวิวช้านะครับเพราะว่าผมลืมนะ มา สำหรับแปลนนี้ผมเต็ม10ผมให้9แล้วกัน ชอบนะครับมีกับเมืองมี ได้เงินนะมีได้เงินมีอะไรก็ ออฟไปหาออฟคูณเมืองใส่มันจะ perfect มากนะครับแปลนนี้ผมมองว่ามันดีกว่าแปลนเรืออวกาศนะแปลนเรืออวกาศที่ผมใช้อันเก่าอะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยผมมองว่ามันดีกว่าอันนี้นะ เพราะอันนี้มันมีแค่คูณเมืองคูณเมืองทุกวันนี้มันหาออฟใส่ก็ได้แล้วนะครับต้องใส่กับเมืองนะครับเนี่ยมีกับเมืองแถมมีได้เงินได้62นี่เยอะกว่าออฟอีกนะดูออฟผมใส่42เองนะ อันนี้62นะครับได้เงินค่าก่อสร้างอ่ะถือว่าดีนะเป็นจี้ที่แบบ ผมว่าดีที่สุดในแปลนและอันเนี้ยใครที่กำลังทำอยู่ยังไม่มีแปลนโหดๆผมว่าอันนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับ ใครที่เอาไปเล่นกับตัวอะไรแล้วโหดก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็ นั่งรอวันศุกร์แล้วกันพรุ่งนี้ในวันศุกร์ เรามารอไนกี้ดีกว่านะครับเดี๋ยว ผมขอตัวไปเก็บเพชรรอก่อนสักเตรียมไว้ใครจะทำไนกี้ 4-5 หมื่นก็เตรียมไว้เลยนะครับผมรู้สึกว่าต้องไปหาเพชรมาเพิ่มนะ30,000ไม่น่าจะปิดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่วันหน้าพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะรีบมาทำคลิปเลยนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นเหี้ยตัวเหี้ยอะไรจะเข้ามาวะไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย